ครับข่าววันนี้ก็มีกำไทยมาป่นหลายกำนะครับมาจะเป็นตัวตัวละรอเรือเนี่ยนะครับมา เฮาเรามากอยเลยนะครับวันนี้ อืม ก็จะเขียนแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับตามสำเนียงกำอู้นะครับมา ก็คือจะเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับมา ตามสำเนียงกำอู้นะครับมา อ้ายนะครับอ้าย อ้ายนะครับอ่าอ้ายมันเสียงโทพิเศษนะครับอ่า อันนี้ภาษาไทยก็อ่านว่าอ้ายนะครับอ้ายนะอ้ายตามแบบฉบับของผมแล้วเอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับใครจะใจกับใจก็มันเป็นอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับผมจะทำให้อ่าให้ดูแบบไหนนะครับอ่า อ้ายคนนะครับคนได้ยินเสียงคนแล้วก็เอาคอควายเขียนแล้วครับมาตัวคะนี่ความจริง ในภาษาปริวรรตพวกใจคอคนนะครับ ยากนะครับยาก อ่ายากนี่ก็ ยืมตัว ยอยักษ์มาเป็นตัวยากนะครับก็อ่านว่ายากนะครับยากยากไร้นะครับยากยากไห้นี่ก็บรรทุกมันเป็นภาษาไทยนะครับ อ่ายากไร้ความจริงอ่า ถ้าจะเอามันตัดตัดแต่แต่ก็เอา เอานี่นะครับละไร้นะครับยากไร้นะนี่มันไร้ ก็ จะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับภาษามันออกตัวรอไร้ยากไร้แต่ถ้าเราเขียนอีมันก็ มันเป็นภาษาไทยนะครับยากไร้มันก็ มันผสมประสานกันนะครับมาก็ ก็คงต้องอนุโลมหมดไปนะครับมา เป็นนะครับเป็น อืม อ่าอันนี้มันเป็นนะครับอ่านแบบภาษาไทยนะครับเป็น ใส่ไม้จัตวาเป็นคน ตุกนะครับอ่าตุกนะครับมันได้ยินเสียงตุกแล้วมันต้องเอาตอเต่าเขียนนะครับอ่า นี่ตุกก็อ่าบัดตุกนะครับตุกขะนะครับอ่าตุกมันเสียงตีก็ใส่ไม่ตีนะครับอ่าตุกอ่าตุกนะครับ ตุกจนนะครับจน อ่าอันนี้จนนะยังมันจนนะครับอ่าจนใส่ไม่จั จัตวาบนนะจนนะครับอ่า น้องนะครับน้อง น้องเสียงตีนี่ก็บ่มีปัญหานะครับ น้องหน้าอ่าหน้าในเสียงโทพิเศษนะครับหน้าเห็นว่าใส่จุดไปประดับแบบผมนะครับ น้องหน้ามนนะครับมน มนมนตุ้มลุ่มนะครับมน บ่อ อ่าบ่อบ่อซุน อ่าอันนี้บ่อซนมา มาใกล้ นะครับมาภาษาปริวรรตแบบที่สองก็ต้องเขียนอีนะ อ่านว่าใกล้ เสียงโทพิเศษนะครับมาบัลลัดลิ้นด้วยครับกับบัดดอลอลิงมาแล้วครับมา บัดดอลอลิงมาแล้วครับมาใกล้อันนี้ยังใกล้อยู่นะครับใส่จุดไปโทพิเศษนะครับมา อันนี้จะใช้ไม้ม้วนหรือไม้ ไม้มาลายกับบ่มีปัญหานะครับมาใกล้นะครับ ปอนะครับปอ ปอได้ยินเสียงปอแล้วมันต้องเอาปอปลาเขียนนะครับปอ ปอ ปอบอบอ อ่าอันนี้บ่อไม้นะครับอ่าถ้าใส่อ้อมตัวนี้เนาะมันเป็นบ่อน้ำนะครับอ่าบ่อไม้ บ่อเหลียวเหลียวนะครับอืมเหลียว อ่าเหลียวเหลียวแลนะครับมาแล แลมันเป็น อ่า มันเป็นกรรม กริยานะครับมามันมันไม่ใช่ตัวแลตัวพิเศษนี่นะครับ ตัวแลตัวพิเศษที่มัน เป็นกรรมบุพบทนะครับอ่าอันนี้มันเป็นกรรมกริยานะครับมาแล นัก นักแกนะครับอันนี้แกนะครับได้ยินเสียงแกแล้วก็เอาตัวกอไก่เขียนนะครับนักแกนะครับนักแกแต่ อ่าแต่ก็เอาต่อเต่าเขียนนะครับแต่เสียงตีก็ใช้ไม่ตีนะครับอ่าแต่ใบ อ่าใบ อ่าใบ เสียงโทพิเศษนะครับใบนะครับใบนี่จะใช้ไม้มาลายไม้ม้วนก็ สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ถนัดนะครับ แม่ แม่ ตรง แม่มดนะครับตรงนะครับ แม่มดมดไฮนะครับหัวอ่าเห็นไหมอันนี้มันเป็นกรรมอันนี้มันเป็นภาษา ล้านนาแล้วนะครับอืม ตัวละมันก็เป็นไฮเห็นไหมครับ แม่มดไฮไต ไตเนื้อนะครับเนื้ออ่าเนื้อเสียงตีเห็นไหมครับอ่าตัวอะกันย่อนมันเอามาแล้วครับมันมีอยู่ตัวเดียวนะครับตัวเอาเอาอ่างเนี่ยเห็นไหมครับอืม ลังนะครับลัง อ่าลังลังเสียงโทพิเศษนะครับลัง อ่าเสียงโทพิเศษก็เอาจุดประดับไว้เยอะนะครับมาลังถูก อ่าถูกเสียงเอก หวย อ่าหวยอ่ามันมีปัญหาละถูกหวยนี่นะครับ อันนี้กำไทยมาแล้วครับร่ำรวยนะครับร่ำรวยครับ อันนี้มันเป็นกำไทยครับมาร่ำรวยครับก็ เป็นรอเรือแล้วครับมาเป็นร่ำรวย มัน มันก็ต้องอ่านแบบไทยห้ำหวยมันก็มันแบบเปิงนะห้ำหวย ร่ำรวย ตัวนี้อาจถ้าจะเอา เอาตัวละลอลอลิงเขียนก็ได้นะครับละร่ำรวยอย่างนี้นะร่ำรวยนะครับมันก็ ก็ได้สองอย่างนะครับมันเป็นกำไทยนะเนี่ยร่ำรวยเนี่ยร่ำรวยฟัก ฟักเฟือนะครับเฟือ อ่าร่ำรวยฟักเฟือ อ่าฟักเฟือก็ตรงเลยนะครับอ่า จะนะครับจะ อ่าอันนี้เหรออันนี้ยังจะอยู่นะครับ อืมจะก็ใส่เสียงจะไม่จัตวาก็ใส่ ไม่จัตวาบนสูตร อ่าสูตรยังอันนี้ก็สูตรแล้วนะครับจะสูตรลดนะครับอ่าลด อ่าความจริง ตัวลดนี่มันจะเอาตัวลดในภาษาล้านนาก็บอกสำคัญนะครับจะเอาตัวดะสะกดก็ได้นะครับ อ่าบางคนก็เอาตัวทะตัวทะทอทุงสะกดก็ก็ได้ทั้งนั้นนะครับลดนะครับลดอ่ามันลดตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้เป็นภาษากำอู้นะครับภาษากำอู้ก็ เอาถอถุงเนี่ยลดนะครับเอาลดนี่ก็ได้นะครับ จะสูดลดกาย อันนี้มันกายเห็นไหมภาษาไทยลดกาย ใส่ไม้จัตวากายหน้า อ่าโทพิเศษนะครับเสียงโทพิเศษหน้าเอาจุดประดับไว้ตามแบบฉบับของผมนะครับ สักกรรมอ่า อันนี้ภาษาไทยมันสักอะครับเสียงเอกอะสักเนี่ยได้ครับใส่ไม้จัตวาปะเนี่ยสักกรรมนะครับกรรม ได้ยินเสียงกรรมแล้วก็ต้องเอากอไก่เขียนนะกรรมเห็นไหมครับ กรรม สวาดอืมสวาด อ่าสวาดนะครับ อ่าตัวนี้ก็สวาดนะครับสวาดไป อ่าไปนะครับได้ยินเสียงไปมันต้องเอาปอปลาเขียนนะครับ งวด งวดแล้วอ่าแล้วนะครับแล้วเป็นกรรมพิเศษนะครับอย่างนี้นะแล้ว ใบนะครับใบอ่า ในภาษาไทยก็เอาไม้ม้วนเขียนก็ได้นะครับใบเดียวนะครับเดียว อ่าใบเดียวจื้อนะครับจื้อ อ่าในภาษาล้านนาเพิ่นมีอากันยอดนะครับสระอือไม่กือนะครับ เพราะนั้นนะครับประกอบเป็นคำไทยก็จื้อใส่ออ่างเพิ่นเนี่ยนะครับจื้อนะอ่าเสียงเอกใจได้นะจำอืมจำอันนี้เหรออันนี้จำนะครับมาจำก็ใส่ไม้จัตวาบนเหียครับอ่าจำเห็นไหมครับจำ งวดงวด งวด นี้ งวดนี้เอา เอาเป็นกรรมพิเศษนะครับเอานะ ยำนะครับยำตัวญะโดดๆอีกก็ต้องออกเสียงยอยักษ์เมืองนะครับ แบบละนานะครับยำนะครับยอยำนะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ อ่าอย่างนี้นะเห็นไหม ศูนย์ตัวละนี่บนแตนตัวหน้านอหนูนะครับอ่าศูนย์นะครับอันนี้ศูนย์นี่ยัง ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ใส่ ใส่ในภาษาไทยพ้นใจไม่ม้วนก็ใส่ไม่ม้วนก็ได้นะครับมา ศูนย์ใส่พัก อ่าอันนี้ภาษาไทยมันออกเสียงเอกผักนะครับผัก ผักนี่มันเสียงจัตวาในในภาษาล้านนาผัก ผักผักแห้ว ผักแห้ว ผักแห้วนี่มันต้องอธิบายแล้วเนาะมันมันก็ยังว่ามันเป็นคำไทยนะ มันผสมผสานกันนะครับอ่า แห้วเสียงโทพิเศษนะครับอ่าใส่จุดเข้าไปเนี่ยตามแบบฉบับผมนะฮะ ไม่ซ้ำเห็นไหมครับอืมทีนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ไผ่จะมาอ่านก็มาอ่านนะครับอ่านแบบ ภาษาไทยนะครับ ยกเว้นกรรม อืม ที่มีจุดอย่างนี้คืออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่า ตัวยอยักษ์โดดๆนี่ออกเป็นยอยักษ์ละนานะครับ ตัวยอนะครับอ่าญะนะครับญะเห็นไหมครับ ตัวอย วันนี้มีตัวอยนะครับตัวอยคือออกเป็นออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่าอยู่ยาอย่างอยากเย็นยา ยางอย่างนั้นนะครับมาเยอะแยะหมดนะครับ แล้วท่านจะได้สำเนียงละนาไปพร้อมเลยนะครับ จะเป็นคนไทยฝรั่งมังค่าหรืออาเซียนหรือคนเมืองที่บอกเคยเรียนภาษาละนาทางบนนี้มานะครับอ่าเข้ามาอ่านเลยนะครับตามแบบฉบับที่ผมว่านะครับ อ่าลองลองดูเลยนะครับอ้าย คนยากไร้ เป็นคนตุกจน น้องหน้ามน บ่สนมาใกล้ ปอบ่เหลียวแล นักแก่แต่ใบ แม่หมดให้ ไตเนื้อ ล่างถูกหวยล่ำรวยฟักเฟือ จะสูดลดกายหน้า สักกำสวาดไปงวดแล้วใบเดียวจื่อจำงวดนี้เอายำสูนใส่ผักแห้ว สูนใส่ผักแห้วผักแห้วเนี่ยก็คือหน่วยแห้วนะครับเอามาปู้ล้อเล่นไปได้นะครับเราไปพิจารณากันนะครับ